ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์มาที่การประปานครหลวงเชิญร่วมเป็นหูเป็นตากับครอบครัวตาสับปะรดปีที่สองค่ะวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยท่านนิพนธ์บุญญามณีก็มาร่วมงานพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โครงการครอบครัวตาสับปะรดซีซั่นสองระหว่างการประปานครหลวงจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดสมุทรปราการ
ขยายความร่วมมือกับจังหวัดนนทบุรีและสมุทรปราการเรียกว่าการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนครับถือโอกาสนี้นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile ใช้เลขบัตรประชาชนสมัครเป็นเลขสมาชิกแล้วก็ท่านสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารได้อย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับท่านที่แจ้งข้อมูลข่าวสารให้การประปานครหลวงเนี่ยเราก็จะมีรางวัลสมนาคุณ
มาร่วมกันเป็นครอบครัวตาสับปะรดซีซั่นสองเย้
พบ
ท่อแตก
พบ
ท่อรั่ว
แจ้งหนึ่งหนึ่งสองห้าการประปานครหลวงเย้
ซ่อมท่อแตกท่อรั่วได้ดีขึ้นนะครับ
ทันใจทันที
ทันทีครับ
แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมเจ้าขาหนึ่งหนึ่งสองห้า
ครับ
การประปานครหลวงก็เป็นอีกส่วน
ครับจะเป็นส่วนหนึ่งในช่องทางที่ติดต่อการประปานครหลวงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ชวนฉันมาเป็นหู เป็นตา
ครอบครัวตาสับปะรดเย้
คนเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยในการเป็นหูเป็นตานะฮะ
ครับซีซั่นสองนะครับครอบครัวตาสับปะรดครับ
พวกเรามาเป็นครอบครัวตาสับปะรดเย้